รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปิดมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะในชีวิตประจำวันที่เราผ่านตากับตัวอักษรตัวหนังสือที่เราอ่านกันอยู่นะคะท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่ามันมีความหลากหลายของตัวอักษรอยู่ในรูปแบบที่ต่างๆกันแต่ว่าก็ยังอ่านได้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในคอมพิวเตอร์ค่ะก็มีการสร้างสรรค์แบบตัวอักษรต่างๆที่อาจจะสื่อถึงอารมณ์และความรู้สึกที่ต้องการได้ผ่านตัวอักษรค่ะนักออกแบบตัวอักษรก็มีความสำคัญมากขึ้นในยุคนี้สมัยนี้นะคะโดยเฉพาะการออกแบบฟอนต์ในคอมพิวเตอร์นั้นวันนี้ค่ะทางรายการสถานีความคิดจะพาท่านผู้ชมไปพบกับนักสร้างสรรค์ตัวอักษรค่ะอดใจไว้ในช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ขับรถด้วยความเร็วคงที่นะครับ ไม่เบิ้ลไม่กระชากเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นการลดพลังงานนะครับ แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันและลดภาวะโลกร้อนด้วยครับ
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
คุณผู้ชมครับ ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล การมีพลังงานไว้ใช้เองในชุมชน ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะนั่นหมายถึงการสามารถพึ่งพาตนเองได้ ดังเช่นชุมชนบ้านขนุนคลี่ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ได้มีไฟฟ้าและประปาใช้อย่างทั่วถึง จากโครงการ ซี เอส อาร์ Green Energy สร้างฝายชะลอน้ำ ผลิตไฟฟ้าและผลิตน้ำใช้ โดยปตท.ได้ดำเนินการร่วมกับเทศบาลท่าขนุน และชุมชนบ้านขนุนคลี่ สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อเป็นต้นทางพลังงาน และสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ จากน้ำที่ไหลข้ามฝาย ด้วยระบบ Low Hydro Turbine ตลอดจนติดตั้งระบบไฟฟ้าในอาคารที่ประหยัดพลังงานให้ชุมชน และการปลูกหญ้าแฝกตามแนวฝายเพื่อลดการพังทลายของหน้าดิน นอกจากนี้ ปตท.ยังได้ติดตั้งอุปกรณ์ไฮดรอลิกแรมปั๊มเครื่องตะบันน้ำซึ่งเป็นเครื่องปั๊มน้ำที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและน้ำมันเพื่อส่งไปยังถังน้ำสำรองให้กับโรงเรียนบ้านขนุนคลี่และบ้านเรือนใกล้เคียงถือเป็นการนำพลังงานที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาใช้ประโยชน์และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ถึง หนึ่งพัน ตันต่อปีเลยทีเดียวครับ
ทางปตท.ซึ่งมีองค์ความรู้ทางด้านเทคนิคและทางวิศวกรรมนะครับซึ่งใช้ในการปฏิบัติงานอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสที่พนักงานของเราเนี่ยจะได้มีส่วนใช้ความรู้นี้ให้เป็นประโยชน์ในแง่ของการดูแลชุมชนและสังคม และก็ในประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีหลาย ๆ พื้นที่ซึ่งสามารถที่จะนำองค์ความรู้ที่เราทำในที่นี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ต่อยอด ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อ ชุมชนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่ห่างไกลซึ่งปกติก็จะไม่มีไฟฟ้าหรือไม่มีน้ำประปาใช้นะครับ
แล้วชาวบ้านก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจครับก็มีไฟฟ้าใช้ทำให้เด็กได้อ่านหนังสือถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะครับเพราะในห่างไกลความเจริญขนาดนี้มีไฟฟ้าใช้ก็ถือเป็นที่สุดยอดของชาวบ้านแล้วครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณปรัชญาสิงห์โตหรือคุณแอนค่ะ ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ ฟอนต์ ดอท คอม ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอนคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาชีพนักออกแบบตัวอักษร คำว่านักออกแบบตัวอักษรเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยิน เอ๊ะมีด้วยเหรอ ตัวอักษรมันต้องออกแบบกันด้วยเหรอ แล้วมันเป็นอาชีพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้คุณแอนอธิบายถึงนักออกแบบตัวอักษรว่าเป็นยังไง มีคำจำกัดความยังไงคะ
คือต้องบอกว่าอาชีพนักออกแบบตัวอักษรก็เหมือนอาชีพนักออกแบบทั่วไปที่ว่า
อืม
งานกราฟิกหนึ่งชิ้นประกอบด้วยภาพด้วยตัวอักษรบางครั้งถ้าเป็นงานภาพเคลื่อนไหวก็มี
อืม
motion มีเสียงมีอะไรด้วยอะไรต่อมีอะไรตัวอักษรก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ อืมแต่เฉพาะตัวอักษร
ก็มันคง ใช่ครับมันคงไม่ได้เกิดขึ้นมาเองใช่ไหมครับอยู่ๆตัวอักษรขึ้น
อืมใช่
ก็จะต้องมีคนที่คอยทำขึ้นมาแต่นั้นอาชีพตรงเนี้ยมันก็เลยออกมารองรับความต้องการตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ ตัวอักษรนี่หมายถึงว่าตัวอักษรภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
ใช่ครับใช่ครับถ้า
ตัวเลข
ถ้าถ้านักออกแบบอักษรไทยก็คือออกแบบทั้งตัวอักษรไทยอังกฤษตัวเลขสระพยัญชนะรวมถึงพวกเครื่องหมายต่างๆทั้งหมดครับ
วรรณยุกต์ อืม ก็คือต้องออกแบบหมดเลย อย่างนั้น
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นฟอนต์หนึ่งชุดเนี่ยจะประกอบด้วยทั้งหมดที่ว่ามาแต่ละก็จะมีบางครั้งที่นักออกแบบเขาจะออกแบบมาเป็นเฉพาะชุดตัวอักษร
ค่ะ ค่ะ อ่าเป็นคำอะไรอย่างเงี้ยเป็นชื่อหนัง
เรียกว่าเป็น อ่าเป็นคำเป็นประโยคใช่ครับเป็นชื่อหนัง
ค่ะ อันนั้นก็เป็นนักออกแบบตัวอักษรเหมือนกัน
ก็มี ก็ใช่เหมือนกันครับ
อ๋อ แต่อาจจะทำเฉพาะชื่อหนัง เฉพาะคำ
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็เห็นสติกเกอร์ติดท้ายรถสิบล้ออะไรประมาณนั้นก็เป็นนักออกแบบตัวอักษรเหมือนกัน
อ่าแบบนั้นก็ได้ แบบแบบนั้นนี่ถือว่าเก่งเลยนะครับ
<laughs> เพราะว่าออกแบบมันต้องมามีอารมณ์ที่สอดคล้องกับวลีนั้นๆด้วย
ใช่ครับ ต้องดูพลิ้ว
ต้องดูพลิ้วด้วยอืมณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีขึ้นมามีคอมพิวเตอร์เข้ามามันทำให้มันง่ายขึ้นเหรอคะหรือว่ามันสะดวกมากขึ้นมันเร็วรวดเร็วได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือยากขึ้น
<laughs> ครับ ครับ ลองหลับตานึกภาพว่าเมื่อก่อนเราจะทำหนังสือหนึ่งตัวเนี่ยที่จะต้องมีการเรียงตัวอักษรที่เป็นเป็นบล็อกตะกั่วอาจจะเคยเห็นภาพตามโรงพิมพ์ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่
อัดลงไปแล้วค่อยกด
อืม
นั่นคือได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งชุดตัวอักษรถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เห็นเอ๊ะฟอนต์มันเล็กไปขอขยายหนึ่งหน่วยได้ไหมโอ้โหแค่นี้ปวดหัวแล้ว
อืม โอ้โห อืม
<laughs> ในขณะที่คอมพิวเตอร์เราเพียงใช้เมาส์คลิกทีเดียวมันก็ขยายได้แล้วดังนั้นชีวิตเราก็เลยเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมันทำให้การทำงานเกี่ยวกับตัวอักษรสะดวกขึ้นมากครับ
อืม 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 แสดงว่าต่อก่อนที่จะมีคอมพิวเตอร์มาใช้เนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยเขามีนักออกแบบตัวอักษรไหมก็มีเหมือนกัน
ก็มีครับ
แสดงว่ามันก็อาจจะไม่ได้แพร่หลายก็ได้เพราะว่ารุ่นเราเด็กๆเนี่ยเราก็เห็นตัวอักษรก็มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เนอะเราก็ที่เราเรียนมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็พอถึงเวลาเทคโนโลยีมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่อ่ามันยังไม่เติบโตเต็มที่อย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีจุดสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเออจับไอ้นู้นตัวนู้นก็ติดไปเปิดในโปรแกรมนู้นก็ไม่ได้โปรแกรมนี้ก็ไม่ได้แต่ทุกวันนี้ปัญหาพวกนั้นถูกแก้ไขด้วยกันมีการวางรากฐานมาตรฐานของตัวอักษร
อืม อ่าใช่ อืมอืม
ทำให้ทุกวันนี้ใครที่จะออกแบบฟอนต์ก็คือเหมือนเปิดฟอนต์ขึ้นมาแล้วก็เปิดโหมดภาษาไทยแล้วก็พิมพ์ได้เลยแล้วก็ออกแบบใส่ลงไปได้เลย
อืม อืม อืม
ก็จะง่ายขึ้นเยอะครับ
ค่ะและเป็นที่นิยมไหมคะในเมืองไทยอ่ะนิยมสำหรับเป็นอาชีพนักออกแบบตัวอักษรและนิยมที่จะเอาตัวอักษรที่ออกแบบไปใช้เยอะแค่ไหน
อ่าดูง่ายๆตามงานสัปดาห์หนังสืองานมหกรรมหนังสือต่างๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวอักษรไทยอ่ะ
ค่ะ อืม
มันจะมีอยู่แค่ไม่กี่แบบแต่ในปีหลังๆเนี่ยลองเดินเข้าไปดูได้เลยว่า
ค่ะ อืม
มันจะละลานตามากหน้าปกแต่ละปกจะมีสไตล์มีเอกลักษณ์มีบุคลิกของแต่ละตัว
อืม อืม
หนังสือก็เอ่อเฉพาะเฉพาะงานหนังสือนะครับก็จะมีแบบเยอะมากเลย
ค่ะ อืมแสดงว่ามีความนิยมเยอะขึ้น
ใช่ครับ
อืมมีความนิยมเยอะขึ้นในในฐานะที่ผู้บริโภคเราจะเห็นเยอะแยะแล้วคนที่ทำเป็นอาชีพเนี่ยมีมากขึ้นหรือเปล่าคะอาชีพหลักเลยนะคะ
ใช่ครับ เอาเป็นว่าเมื่อก่อนนี้ก็จะมีแค่แค่อยู่ไม่กี่เจ้าที่เขาทำแล้วก็ขายเนื่องจากประเทศไทยเราติดปัญหาเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์เยอะ
อืม ค่ะ
แล้วก็คนที่ทำขายก็จะเข็ดก็จะปิดตัวกันเป็นแถบๆอย่างเมื่อก่อนเราก็จะเคยเห็นฟอนต์
อืม
เจ เอส
อืม
ดี บี ชื่ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับจนปัจจุบันจะมีเจ้าใหญ่ๆอยู่ไม่กี่เจ้า
ค่ะ อืม
นอกนั้นก็จะเป็นแบบแบบที่ผุดขึ้นมาเป็นเป็นแบบเหมือนเป็นฟรีแลนซ์ที่ออกแบบเองแล้วก็ทำขายในนามตัวเอง
อืม อืม ค่ะ
อย่างนี้ก็จะเริ่มมีมากขึ้นครับ
ค่ะการที่ทำเป็นอาชีพได้หมายถึงว่าพอเราออกแบบปั๊บมันต้องขายได้
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้มันโอกาสที่มันจะขายได้เนี่ยมันมันเยอะไหมคะหรือว่ามันรายได้มันดีพอที่จะเป็นอาชีพไหมคะ
อ่าพูดได้เลยว่าในประเทศไทยไม่พอ
อืม
ไม่พอจริงๆครับเพราะว่าเพราะว่าเรายังรู้สึกว่า ฟอนต์มันไปหาโหลดก็ได้จะโหลดฟรีหรือจะโหลดเถื่อนก็ได้
อืม อืม
มองเปรียบเทียบกับวงการเพลงก็ได้ครับเรารู้สึกว่า M เอ็ม
อืมคล้ายๆกัน
พี สาม มันหาง่ายคืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องลิขสิทธิ์ขนาดขนาดการ์ตูนอย่างนิตยสารที่เพิ่งปิดตัวไปเร็วๆนี้นิตยสารการ์ตูนที่คนอ่านเยอะที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าก็ไปไม่รอดเพราะว่าคนรู้สึกว่า
อืมอืม อืม อืมอืม อืม ละเมิดลิขสิทธิ์
ไปดูในเน็ตฟรีเอาดีกว่า
อืม อืม
ดังนั้น คนที่เขาทำเขาก็จะต้องทำงานอื่นควบไปด้วยก็มีแต่ก็จะมีคนที่ทำฟอนต์อย่างเดียวเป็นอาชีพอย่างเดียวแต่ไปจับตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะก็มี
อืม อืม หมายถึงว่าออกแบบภาษาต่างประเทศ
ใช่ครับ ออกแบบภาษาอังกฤษเป็นชุดตัวละตินแล้วก็อาจจะมีตัวเคยเห็นตัวละตินที่แบบอย่างเช่นตัว
อ๋อ อืม
A แล้วมีจุดข้างบนสองจุดอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ่าอ๋อ
เนี่ยครับเขาก็ทำขายที่ต่างประเทศรายได้ดีเลยนะครับ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นนักออกแบบตัวอักษรได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรต้องจบด้านไหนมีมหาวิทยาลัยไหนสอนไหมคะ
โดยทั่วไปจะอยู่ในสาขาแนวนิเทศศาสตร์นิเทศศิลป์นิเทศศิลป์ก็มันจะมีสักประมาณเทอมหนึ่งอย่างเงี้ยครับที่สอนเรื่อง
อืม ค่ะ
typography ก็คือออกแบบตัวอักษร
อืม
เสร็จปั๊บอยู่ที่ว่านักศึกษานิสิตคนนั้นนะจะจะสนใจเรื่องนี้จน
อืม
ไปตลอดรอดฝั่งจนจบจนเอามาทำเป็นอาชีพหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือในในเรียกว่าเรียกว่าในในสำนักละกัน
ค่ะ
เพราะอย่างผมเนี่ยก็นอกสำนักคือใครก็ได้ที่ที่สนใจอย่างผมสนใจเอ้ยแบบตัวอักษรมันนั่นเราน่าจะมาทำลายมือตัวเองเป็นตัวอักษรนะ
<laughs> อืม อืม
หรือนักเรียน นักศึกษาอาจารย์
อืม
ทหารตำรวจ
อืม
สถาปนิกอะไรไม่รู้มาเต็มเปิดก็คือผมอะทำเว็บฟอนต์
ค่ะ
ดอท คอม ใช่ไหมครับก็จะมีคนจากหลากหลายวงการซึ่งไม่มีวงการฟอนต์เลยมันไม่เคยมีมาก่อน
ค่ะ อืม อืม อืม
เขาก็จะสนใจเขาจะเอางานของตัวเองมาแชร์แชร์กันเอาเป็นว่าคนที่ทำฟอนต์ได้เนี่ยคือคนที่สนใจแล้วก็
อืม อืม
เหมือนมันมันสังเกต
ต้องต้องวาดรูปเป็นต้องมีเป็นศิลปินไหมจะต้องอะไรมีคุณสมบัติพิเศษมีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างนั้นไหมคะ
ได้ก็ดีแต่ไม่จำเป็นครับ
อืมแค่มีใจอยาก
อย่างเว็บฟอนต์ ใช่ใช่อย่างเว็บฟอนต์น่ะที่เด็กที่สุดก็คือมีน้องอายุสิบเอ็ดขวบทำฟอนต์ออกมาเป็นลายมือตัวเองขยุกขยุยขยุกขยุยน่ารักแต่ก็เอ้ยเด็กทำได้ดังนั้นถ้าใครมาถามว่าฟอนต์มันทำยากหรือเปล่าก็จะเอายกเคสน้องคนนี้ให้ดู
อืม อ๋อ เด็กสิบเอ็ดขวบทำได้
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีโปรแกรมสำเร็จรูป
ใช่ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวนี้คือโปรแกรมมันจะทำให้ง่ายขนาดที่ว่าเปิดมาปั๊บมันก็จะเป็นตารางอะตัวนี้ใส่กอไก่ตัวนี้ใส่ขอไข่ใส่ไปให้ครบประมาณสองสามร้อยตัวก็เสร็จแล้วหนึ่งฟอนต์
อืม อ๋อ
ครับ
แค่นี้เองเหรอคะ
ดูเหมือนจะแค่นี้ใช่ไหมครับแต่อันนี้อันนี้ก็คือแบบ
<laughs>
แบบง่ายๆไง
ค่ะ
มันก็จะมีแบบยากๆอีกที่ที่เนี้ยบขนาดเช่นอ่าอย่างเช่นตัวหนังสือเราเปิดหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มเราอ่านนิยายตัวหนังสือที่อยู่ในนั้นจนเราเราแทบจะจำไม่ได้ว่ามันคือฟอนต์อะไรเพราะ
อืม อืม อืม
เหมือนหัวเราจมไปกับนิยายกับเนื้อเรื่อง
อ่า
อันนั้นถือว่ายากสุดเซียนเลย
อ๋อ
เพราะว่าตัวอักษรจะต้องจะต้องกลืนลงไปจนเราไม่รู้สึกว่ามันมีตัวอักษรอยู่
อันนี้คือสิ่งที่ดีก็คือมันถึงว่ามันมันกลืนไปมันไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามัน
ว่ามันติดขัดสะดุดตะกุกตะกักอะไรเงี้ยอันเนี้ยพวกนี้คือเซียนมากครับ
อ๋อ อืม
หรือแม้แต่ว่าฟอนต์ในคอมพิวเตอร์ที่เขาออกแบบมาปั๊บตัวเล็กๆที่แบบเขาเรียกว่า
อืม
hinting hinting ก็คือจริงๆจอคอมพิวเตอร์จะเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ยิ่งเล็กเท่าไหร่ก็จะยิ่งเห็นเหลี่ยมชัดคนที่ออกแบบ
อ๋อ ได้ขนาดนั้น
ทอนางมณโฑให้เล็กที่สุดได้เนี่ยถือว่าเก่งมาก
อืม การออกแบบแบบสมัครเล่นง่ายๆกับการออกแบบมืออาชีพได้ขนาดนี้เก่งขนาดนี้ยากต่างกันเยอะไหม
อ่าอยู่ผมว่าอยู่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 ที่การฝึกฝนอยู่ที่ชั่วโมงบินแล้วอยู่ที่แบบความตั้งใจของคนมากกว่า
กับโปรแกรมสำเร็จรูปเหมือนกัน อืม อืมเพราะฉะนั้นก็อะไรก็น่าจะขอให้ใจรัก
ครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันค่ะว่าในเว็บไซต์ font dot com ของคุณแอนเนี่ยจะมีตัวอักษรให้เลือกมากมายขนาดไหนและใช้ยังไงแล้วก็ได้ข่าวว่าฟรีด้วยนะคะช่วงหน้าค่ะเราจะมาพบกันและเราจะมาสัมภาษณ์กับคุณแอนต่อค่ะ
ขึ้นลงชั้นเดียวนะครับ ขึ้นบันไดดีกว่าใช้ลิฟต์นะครับผม
คันน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีมันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
ภายในอาคารสำนักงานนอกจากระบบปรับอากาศและระบบแสงสว่างแล้ว อีกสิ่งที่ทุกคนในสำนักงานควรเรียนรู้วิธีการใช้งานอย่างประหยัดก็คือ อุปกรณ์สำนักงานต่างๆครับ ซึ่งประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสาร และเครื่องโทรสารครับ วิธีการง่ายๆ คือ อุปกรณ์ทุกชนิดต้องทำการปิดเครื่องหลังเลิกงาน พร้อมถอดปลั๊กออกด้วยนะครับ เลือกซื้อจอคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสม และปิดจอคอมพิวเตอร์ทุกครั้งในเวลาพักเที่ยงครับ เลือกใช้อุปกรณ์สำนักงานที่มีสัญลักษณ์ Energy Star และควรตั้งเครื่องถ่ายเอกสารไว้นอกห้องปรับอากาศครับ เปิดไฟความคิดต่อชีวิตพลังงาน ช่วยคุณ ช่วยชาติ
กลับมาสนทนากันต่อค่ะคุณแอนเนี่ยเป็นนักออกแบบตัวอักษรมืออาชีพหรือว่าสมัครเล่นหรืองานอดิเรกคะเนี่ย
สำหรับผมการออกแบบตัวอักษรเป็นงานอดิเรกที่ทำควบไปกับที่จริงจังที่จริงจัง
จริงจัง
<laughs> เป็นคนที่จริงจังกับงานอดิเรกครับ
ค่ะแล้วก็ทำควบไปกับงานอื่นๆอาชีพอื่นๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ font dot com
ใช่ครับ
เพราะอะไรคะ
อ่าคือคือผมเคยทำฟอนต์เป็นลายมือของตัวเองด้วยด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าถ้ามันเห็นลายมือตัวเองในคอมพิวเตอร์คงจะเท่ดี
อ่า
อ่าแล้วก็มีคนที่คิดแบบนี้เหมือนกันผมก็เลยเอามามาเรามารวมกันแล้วก็ใครรู้อะไรมากกว่าก็แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ค่ะ อืม
แลกเปลี่ยนความรู้กัน
เหมือนเป็น community หนึ่ง
จนกระทั่ง ใช่ครับก็
อืม
นอกจากจะเป็นแหล่งแจกฟอนต์แล้วยังเป็นแหล่งที่เอาไว้รวบรวมแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยคนที่เข้ามาก็ใครไม่รู้ก็จะได้รู้
อ
อ่าฟอนต์มันก็เลยเว็บฟอนต์ก็เลยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่าเออมันสนุกดีนะ
ืม อืม อืม
เราเราเลยรู้สึกว่าอยากจะรักษา
อืม
ตัว community เนี่ยสังคมเนี่ยเอาไว้เพื่อแบบเหมือนอย่างน้อยก็ช่วยเป็นหยดหนึ่งในการพัฒนาวงการออกแบบของไทยก็ยังดีครับ
อืม จริงๆแล้วเอ่อในในเว็บไซต์เนี่ยก่อตั้งมานานหรือยังคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้า ครับ
ก็นานพอสมควร แล้วก็มีสมาชิกเข้ามาใน
นานครับ
community มากขึ้น
มากครับ
แล้วก็มีเอ่อการดาวน์โหลดฟอนต์ไปใช้แพร่หลาย
ก็ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบร้อยล้านครั้งแล้วครับ
โอ้โหแล้วมีจำนวนแบบอักษรให้เลือกเท่าไหร่คะ เยอะแค่ไหน
ตอนนี้ประมาณสามร้อยกว่าตัวเกือบสี่ร้อยครับ
เกือบสี่ร้อยตัว เอาไปใช้ได้ฟรี
ฟรีทุกตัวครับ
ฟรีทุกตัว อ้าว ถ้าอย่างนี้เขาจะได้เงินจากไหนล่ะคะ คนออกแบบอะ
เอ่อผมว่าในในในสังคมของคนออกแบบอะมันจะมีความอยากโชว์ของอยู่
ค่ะ
อันนี้คือส่วนตัวด้วยแหละ
<laughs>
<laughs> ส่วนตัวคือผมก็เป็นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราได้เห็นตัวอักษรของตัวเองไปปรากฏในขนมหลอกเด็กเนี่ยผมจะภูมิใจมาก
ค่ะอืม อืม อืม
อันนี้เคยตั้งปณิธานไว้
อืม
แล้วในที่สุดก็พอมันไปปรากฏจริงๆ
อืม
ผมก็โอ้แบบ
ขนมหลอกเด็กเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับขนมหลอกเด็กแบบถุงละห้าบาทสิบบาทเนี่ยผมจะดีใจมาก
<laughs> อ๋อ
แล้ววันหนึ่งก็เห็นจริงๆ
อืม
ผมเชื่อว่าคนอื่นก็คงมีฝันแบบนี้
อืม อืม
มันเป็นฝันของคนออกแบบที่ไม่ได้อยากได้การตอบรับมาด้วยเงินด้วยทอง แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องเรื่องความภูมิใจ
อืม ซึ่งแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าฟอนต์นี้คุณแอนออกแบบก็ตามเด็กมารู้ไม่รู้นะฟอนต์นี้ใครออกแบบก็โอเค
ใช่ครับไม่เป็นไรแล้วไม่จำเป็นต้องรู้ด้วยว่ามันเป็นฟอนต์ดูเหมือนเป็นงานปิดทองหลังพระยังไงไม่รู้แต่จริงๆผมไม่ได้คิดอย่างนั้น
ก็ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องรู้อืม ใช่ใช่
<laughs> คือคือ
อืม
คือมันเป็นความสนุกความสะใจมากกว่าเหมือนคนที่จะทำอะไรไปปั๊บแล้วมีคนยอมรับงานของเรา
อืมอืม อืมเพราะฉะนั้น community นี้ก็จะคิดแบบเดียวกัน ก็คือจะมาแชร์กัน แล้วก็พร้อมที่จะให้คนอื่นเอาไปใช้เผยแพร่ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นของคนที่แบบอยากทำขายเช่นสมมติว่าฟอนต์มันจะมีตัวหนาตัวเอียงใช่ไหมครับเขาก็มาปล่อยในเว็บฟอนต์อ่ะนี่เป็นตัวธรรมดานะแต่อยากได้หนาจ่ายตังค์เพิ่ม
อืม ค่ะ อืม อ
อ่าเราก็ยินืดีมันก็เป็นโมเดลธุรกิจได้เหมือนกัน
มอืม อืมอืมแล้วถ้าสมมุติว่าจะให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งมาจ้างนักออกแบบตัวสองอะออกแบบชื่อบริษัทที่มันไม่เหมือนคนอื่นออกแบบชื่อหนังออกแบบอะไรที่มันเป็น unity ของขององค์กรนั้นนะ
ครับ
อันนี้รับเหมือนกัน
ก็มีมีมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมก็เวลามีงานเข้ามาผมก็จะโยนให้อ่ะลองดูว่างานสไตล์นี้น่าจะเหมาะกับดีไซเนอร์คนนี้คนนี้
อืม อืม อืมแสดงว่าดีไซเนอร์คนแต่ละคนที่เข้ามาในเนี้ยก็จะมีสไตล์หรือเอกลักษณ์ในการออกแบบแตกต่างกัน
ใช่ครับ
อย่างอะอย่างคุณแอนถนัดแบบไหน
<laughs> ของผมนี่จะเป็นเป็นงานที่พอเห็นก็รู้ว่าทำเล่น
<laughs> อ๋อ
ทำเล่นแต่ว่ามันเป็นการทำเล่นที่ที่รู้สึกว่าเราอยากได้ตัวอักษรแบบนี้เช่นแบบเคยอ่านการ์ตูนแล้วมันเสียงโป้งเป้งโอะเอะอะโวยวายมันไม่สะใจเลยเราอยากทำขึ้นมาแล้วก็ทำ
อืม อืมอืม คือให้ให้ตัวอักษรมันสามารถสื่ออารมณ์
ใช่ครับ
ที่เราต้องการจะสื่อสารได้
คือฟอนต์น่ะมันมันคือสำเนียงของตัวอักษร
อืม
ฟอนต์มันคือการเปล่งเสียงประเภทต่างๆอยากได้เสียงตัวอักษรที่เป็นผู้หญิงก็เลือกฟอนต์ที่เป็นผู้หญิงอ่าพอจะนึกออกไหมครับอยากได้ฟอนต์ที่มันเล่นเล่นมากๆก็ตัวอักษรที่เล่นเล่นก็มีฟอนต์ที่จริงจังดูสุภาพเป็นทางการมันก็จะมีมันคือการบ่งบอกบุคลิก
อืม อ๋อ อ่า อืม อืม อืมแล้วแสดงว่าบุคลิกของคุณแอนก็คืออะไรที่ผงผางผงผางอยากได้
<laughs>
อะไรที่แบบตอบสนอง
ประมาณนั้นครับ
สำเนียงอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะใช่ครับ
แล้วฟอนต์ที่คนนิยมดาวน์โหลดแล้วเป็นที่ต้องการมากที่เราสังเกตมาในในเว็บไซต์ของคุณแอนก็ตามเนี่ยมักจะเป็นตัวแบบไหนคะ
จะเป็นตัวที่เป็นกระแสใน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 ช่วงหนึ่ง อย่างช่วงนี้ฟอนต์สไตล์ละตินก็คือฟอนต์ภาษาไทยแต่ว่าดูแล้วมันมันมันดูเรียบเท่เหมือนภาษาอังกฤษใช่ครับเหมือนตัวละติน
อืม อืม เหมือนตัวอักษรละติน อืม อืม
ตัวที่ดังที่สุดตอนนี้ก็จะน่าเป็นน่าจะเป็นชื่อควาร์กครับ
อืม
ชื่อควาร์ก
อืม
ก็จะเป็นตัวที่ดูแล้วเท่ไปวางในโปสเตอร์หรูๆงานที่แพงๆก็ได้หรืองานทั่วไปก็ยังได้
อืม อืม อืมก็คือมีการเอาไปใช้แล้วก็ขึ้นอยู่กับช่วงนั้นฮิตอะไร
อ่าประมาณนั้นครับ
กระแสนี้ก็มาอาจจะมาจากกระแสทั่วโลก
ใช่ครับ
หรือว่ากระแสในเมืองไทยก็ได้
ใช่ครับ
อย่างเช่นกวนมึนโฮอะไรเงี้ยที่เป็นเป็นภาษาภาษาเกาหลีมันก็อาจจะมีฟอนต์ภาษาไทยที่คล้ายๆเกาหลีเหมือนกัน
อ่า ก็มีครับ
อืมตรงนี้เนี่ยบางทีเราออกแบบฟอนต์จนมันอ่านไม่ออกมีไหมมันอ่านยากอะบางทีแบบโหแต่ก่อนสมัยก่อนนะเราก็ต้องเขียนตัวอักษรไทยมีหัวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมารุ่นหนึ่งเด็กก็จะเขียนแบบไม่มีหัวหรือหัวโตๆผิดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็เขียนหนังสือไทยนะแต่แบบอ่านไม่ออกมันกลายเป็นอะไรเว้นช่องไฟห่างเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะเป็นวิวัฒนาการอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เป็นความนิยม
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ เหมือนเหมือนมันมีการค่อยๆปรับความรับรู้ของคนว่าว่าเราทำทำใจแล้วกันแรกๆเราจะทำใจกับตอเต่าที่เหมือนตัว
อืม <laughs>
เอ็ม ได้ไหมเราจะทำใจกับหอหีบที่เหมือนตัว
อืม
เค ได้ไหม
อืม
จนทุกวันเนี้ยเวลามีหอหีบที่เหมือนตัว เค มาไม่มีใครสงสัยอะไรอีกแล้วเพราะนั่นแสดงว่า
อืม อืม อ่านออกแล้วรู้แล้ว
ใช่ใช่เราเราจะค่อยๆปรับทัศนคติ
อืม
ในการอ่านตัวอักษรเข้าไปเรื่อยๆครับ
มันมันจะทำให้เอ่อภาษาไทยดั้งเดิม
วิบัติไหม
ที่เขียนอ่า
อ่า <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นคำถามที่แบบมีคนถามบ่อยเหมือนกัน
อืม
ก็คือยังไงก็ตามกอไก่ก็ยังเป็นกอไก่ ตามฉันทลักษณ์ตามตามลักษณะการออกแบบที่ดีตาม
อืม อืม อืมอันนั้นฟอนต์อะไรเนี่ย
คือราช ราชบัณฑิตยสถานเขาก็มีบอกไว้นะครับว่ากอไก่จะต้องเป็นอย่างนี้ขึ้นจะงอยเป็นอย่างนี้
อ่า
อย่างนั้นเราก็ยังมีอยู่ เราก็จะใช้เป็นเป็นเรื่องปัจจุบัน
อืม
ไม่มีใครเอาตัวอะไรประหลาดพิสดารเพื่อเอาไว้
กอไก่ที่เป็นโค้งๆไม่มีหัวก็จะไม่ใช่อะไรที่เป็นเป็นกอไก่เหมือนเดิม
ใช่ครับ ก็ยังไงก็ตามความสามารถในการอ่านอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเปิดอ่านนิยายเราจะต้องจมไปกับนิยาย
อืม อืม อืม
ยังไงก็ตามเราไม่มีทางเอากอไก่พิสดารไปใส่แทนตัวฟอนต์ที่เป็นเป็นฟอนต์ที่ปกติในนั้นได้
อืม อืมเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ยังอยู่
เพราะยังไง ยังอยู่ครับยังอยู่
อืมอืม
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าต้องเข้าใจว่างานงานประเพณีงานดั้งเดิมเราก็ยังอยู่แต่ว่างานที่แตกแขนงความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดไปเรื่อยๆก็ยังมี
อืม มันกลัวว่าต่อไปคือมีคนรุ่นใหม่มากขึ้นเรื่อยๆก็จะโอ้โหมีความคิดบรรเจิดกันต่อไปเรื่อยๆเอ้ยกอไก่มันควรจะไม่มีจะงอยมันก็ต้องเขียนแบบนี้นะทอทหารแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะทำให้มันเพี้ยนไปมากขึ้นไหม
<laughs> เอ่อต้อง
ในในความคิดของคุณแอนอะ
ต้องบอกว่าตัวอักษร
มีมีแนวโน้ม
คือคือมันตั้งแต่ยุคที่ว่าเอ่อหมอบัตเลที่เป็นเป็นเป็นมิชชันนารีเข้ามานะครับแล้วก็เอาตัวพิมพ์เอาตัวตะกั่วมาเมื่อก่อนตัวอักษรไทยก็ไม่ได้หน้าตาเป็นอย่างนั้น
อืม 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 อืม
พอวันหนึ่งเทคโนโลยีการพิมพ์ที่มันมีข้อจำกัดว่าเราห้ามเขียนตวัดไปชนกับอีกตัวหนึ่งคือต้องพิมพ์แยกกันพิมพ์แยกกัน
อืม อืม
ช่วงนั้นตัวอักษรก็เปลี่ยนไปแล้ว แสดงว่ามันมีการพัฒนา
อืมมันก็มีวิวัฒนาการของมันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับมันขยับมาเรื่อยๆอยู่ที่ว่าฟังก์ชันที่เราต้องการมันคืออะไรเราอยากดูในคอมพิวเตอร์เราก็ต้องใช้ฟอนต์ที่เหมาะกับคอมพิวเตอร์เราอยากดูในกระดาษก็ต้องเหมาะกับกระดาษ
อืม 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 อืมพูดถึงว่าการออกแบบเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์ไหมคะมันกลายเป็นเหมือนกับเป็นลิขสิทธิ์คือสมมุติว่าอ่ะคุณแอนออกแบบตัวอักษรมาเราต้องไปจดลิขสิทธิ์ไหมหรือมันกลายเป็นลิขสิทธิ์โดยอัตโนมัติ
กติกาของลิขสิทธิ์คืออะไรก็ตามที่เป็นผลงานสร้างสรรค์เนี่ยปรากฏขึ้นมาปั๊บเป็นของเราโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องไปจดอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
การจดนี่เหมือนเป็นการขึ้นทะเบียนเฉยๆ
อืม
ดังนั้นใครก็ตามที่ทำฟอนต์หรืออะไรไม่ต้องวิ่งไปจด
อืม
หรือแม้แต่แต่งเพลงขึ้นมาก็ไม่ต้องวิ่งไปจดก็ได้คือเพลงนี้เป็นของเราฟอนต์จะเป็นของเรา
อืม อืม
อยู่ที่ว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเราจะอนุญาตให้คนใช้หรือเปล่า
อืม
ใช้แล้วใช้แบบฟรีหรือใช้แบบจ่ายตังค์
อืม
จ่ายตังค์แล้วมีเงื่อนไขหรือเปล่าห้ามเอาไปทำโลโก้ห้ามเอาไปขึ้นทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงคนใช้จะรู้ได้ไงว่าอันเนี้ยเป็นลิขสิทธิ์ของใครและจะขอที่ไหนหรือยังไง
ต้อง ต้องตามสืบครับต้องตามสืบแต่คิดว่าถ้าอย่างอย่างที่ว่าฟอนต์ทำอยู่ก็คือมีให้เครดิตของผู้สร้างสรรค์เรียบร้อย
อืมก็จะรู้แล้วว่าฟอนต์นี้เป็นของใคร
ใช่ครับ
อ๋อแล้วและส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ อย่างว่าเนี่ยเราก็ละเมิดลิขสิทธิ์กันซะจน <laughs> ซะจนชินคือ
ครับ
คือทนไม่ได้คือเอาฟอนต์นั้นไปใช้เพื่อการค้าหรือยังไงคะหรือเพื่อเอาไปทำเงินหรือเพื่อเอาไป ทำอะไรที่เราจะแบบไม่ยอมไม่ได้สมมติอ่ะเราโหลดฟรีก็ตาม
อ่าครับผมคืออย่างเว็บฟอนต์เนี่ยมีกติกาอยู่ว่าห้ามนำฟอนต์ตัวเนี้ยไปขายเอาไปแพ็คขายแต่ถ้าอยากไปทำเป็นการค้าเอาไปทำเลยไม่มีใครว่าอะไรไม่ต้องใส่ชื่อเราก็ได้ก็ดูเป็นกติกาที่ดูแฟร์ๆดีนะครับ
อืม อืม เอาไปทำการค้าอย่างเช่นอ่ะสมมุติว่าพี่จะไปออกแบบโลโก้ให้บริษัทนี้พี่เอาฟอนต์จากอันนี้ไปแล้วพี่ก็ได้เงินมานะจากฟอนต์อันนี้
ได้ครับ ยินดีด้วยครับ
อ๋ออันนั้นโอเค
<laughs> อันนี้โอเคครับ
ไม่เป็นไรแต่ห้ามคือ
โอเคครับ ห้ามคือนำไฟล์ฟอนต์เนี่ยไปขายแต่ทั้งที่เราอุตส่าห์แจกฟรียังจะเอาไปสวมขายอีก
หมายถึงดาวน์โหลดมาแล้วเอาไปขาย
อ่า ใช่ครับอันนี้ไม่ได้ กติกาขอไว้แค่นี้เอง
อืม อืมอันนี้คือกติกาที่ทุกฟอนต์ที่แจกฟรีเป็นแบบนี้ไหมคะ
อ่าเฉพาะในเว็บฟอนต์ครับเราเหมือนเราเรียกกันว่าสัญญาอนุญาต
อืม
มันเป็นคำที่มีผลทางกฎหมายก็คือบอกว่าถ้าไม่ได้ระบุอะไรเป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมก็บอกว่าให้ยึดตามนี้ละกัน
อืม อืม อืมค่ะท้ายสุดค่ะขอให้คุณแอนทิ้งท้ายถึงเว็บไซต์ font dot com ว่าคุณแอนมองว่าเว็บไซต์เนี้ยจะเติบโตต่อไปยังไงแล้วคุณแอนมีแนวโน้มว่าจะต่อยอดไปยังไงไหมคะ
ก็ font dot com เนี่ยตอนนี้ก็อายุประมาณสิบขวบแล้วแต่จริงๆผมไม่ค่อยได้จำอะไรว่า <laughs> ว่าเท่าไหร่ก็ จะมีจะมีทั้งมือสมัครเล่นมากๆมือใหม่สุดๆคนที่ไม่รู้เรื่องเลยแม้กระทั่งว่าฟอนต์ติดตั้งยังไงก็มีหรือแม้กระทั่งคนที่พัฒนาไปยันโครงสร้างตัวอักษรว่าภาษาไทยที่ดีจะต้องอยู่ในระบบ
อืม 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 ค่ะ
Unicode อยู่อะไรเข้ามาช่วยเหลือแบ่งปัน
อืม
กันเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งผมยินดีมากที่จะทำให้ community ตัวเนี้ย community ตัวเนี้ย
อืม
มันเจริญเติบโต
ค่ะ
ครับแล้วก็ถ้า คุณสมมติว่าเป็นเป็นผู้ใช้ทั่วไปก็เข้ามาดาวน์โหลดครับแล้วสงสัยอะไรก็มาถาม
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมอยากให้เข้าใจเรื่องว่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันมีอยู่จริงค่าสมองมันมีอยู่จริงถ้ามาดาวน์โหลดแล้วก็เข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์เข้าใจว่าคนที่เขาผลิตเขาต้องการให้เอาไปใช้ยังไงเคารพงานยังไง
อืม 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 อืม
ครับ
ก็ต้องเอ่อเคารพกติกากันหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วดูดูแฟร์มากแล้วล่ะ
ใช่ครับก็ก็ถือว่าช่วยกัน ครับผมแค่นี้ก็แฟร์มากแล้วครับ
<laughs> แค่นี้ก็แฟร์มากแล้วค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณปรัชญาสิงโตคุณแอนผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ font dot com ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดแล้วค่ะดิฉันสุญญานุ่นพันธ์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ